จงเปลี่ยนคำด่าว่าให้เป็นสติ เปลี่ยนคำที่ถูกตำหนิให้เป็นวิชา เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นปรัชญาสอนตัวเองนะ และเปลี่ยนคำนินทาให้มันเป็นคติสอนใจว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นคำที่เราถูกด่าถูกว่าเนี่ยสอนให้เราตั้งสติ มันเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราหยุดคิด แล้วก็มองสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบขึ้น พวกคำตำหนิหรือคำวิจารณ์ที่มันทำให้เราเจ็บปวด ในนั้นมันมีแสงสว่างที่ช่วยให้เราเห็นทางที่จะแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นคำดูถูกต่างๆ ที่มันทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำหรือว่าทำลายความหวังทำลายตัวตนเราเนี่ยเปลี่ยนคำดูถูกเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังที่ทำให้เราเดินไปได้ไกลกว่าเดิม เสียงซุบซิบนินทา มันก็ไม่สามารถที่จะมาลดคุณค่าในตัวคุณได้ ถ้าใจคุณรู้ว่าตัวคุณมีค่าแค่ไหนคำพูดเปรียบเสมือนแสงที่มันส่องนำทาง และมันก็เป็นแสงที่เผาไหม้ใจคนได้ด้วย เราจะไม่เพิ่มคนชั่วร้ายคนเลวอีกคนบนโลก ดังนั้นเราจงใช้คำพูดเราอะเพื่อสร้างไม่ใช่ทำลาย จงเปลี่ยนคำพูดที่มันเป็นเชิงลบทั้งหมดเอามาเป็นแรงบวกเข้าหาตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่งดงามของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เรามี แต่คือสิ่งที่เราปรารถนาจะมอบให้กัน ถ้าคุณรู้ว่าเขาเลวอะก็ไม่ต้องไปเพิ่มคนเลวอีกคนบนโลกใบนี้นะ ดังนั้นเราจะไม่ส่งต่อความเจ็บช้ำน้ำใจ จะไม่ส่งต่อความเลวนี้ไปหาคนอื่น ใครที่พูดลบๆใส่เรา เราเปลี่ยนเป็นพลังที่ผลักดันให้เราไปข้างหน้า ถ้าคุณเปลี่ยนแบบนี้ได้นะ คุณจะแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิดเยอะเลย แล้วคุณจะไม่หวาดหวั่นหวั่นเกรงกับคำพูดใครต่อไป คุณจะไม่แคร์คำตำหนิ คุณจะไม่แคร์คำวิจารณ์ คุณจะไม่แคร์คำตัดสินของใคร เพราะคุณคือคนที่แข็งแกร่ง